เส้นทางที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ สิ่งที่กระทบอันแรกสูงสุดคือในระบบการศึกษา คือเด็กของเรานี่พอจบ ชั้นประถมศึกษาปีที่3เขาจะต้องเดินทางไปเรียนที่อำเภอสตึกหรือวิทยาลัยการอาชีพอำเภอสตึก นักเรียนของเราส่วนมากเนี่ยจะใช้มอเตอร์ไซค์ พอถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ บางครั้งเด็กของเราก็ได้รับผลกระทบคือรถล้มไม่สามารถที่จะเดินทางไปโรงเรียนได้ ครูส่วนมากจะอยู่ที่อำเภอสตึก 90% อยู่ที่นี่ 10% การเดินทางแต่ละวันส่วนมากจะเป็นครูผู้หญิงผอ.เขาไม่รู้จะทำยังไงเพราะผอ.ก็ไม่มีเงินไม่มีงบประมาณ มีครูท่านหนึ่งสะเทือนใจผอ.มากเขาเขียนเรื่องย้ายโดยปกติการย้ายของข้าราชการครูจะย้ายกลับบ้านย้ายติดตามคู่สมรสย้ายดูแลผู้ปกครองแต่มีครูท่านหนึ่งเขียนว่า ขอย้ายเนื่องจากเส้นทางคมนาคมไม่สะดวก
ลูกหลานสัญจรไปมาเกิดอุบัติเหตุค่ะเกิดพิกลพิการกับหลายคนบัดนี้อันหนทางนี่เวลาฝนตกคือว่าจักน้อยนี่หน้าฝนนี่ฝนรถใหญ่สวนมอเตอร์ไซค์ก็เฮ็ดให้น้ำสาดใส่ลูกใส่หลานนะคะ ไปลำบวนก็ลำบากค่ะโรงพยาบาลก็ไปลำบากหนทางมันบ่สะดวกไหมค่ะบางที่อันกว่าสิถึงโรงพยาบาลนี่คนไข้ก็ เกือบใกล้ตายแล้วค่ะ
หลังจากแขวงทางหลวงชนบทบุรีรัมย์ได้ทราบข่าว ว่า ชาวบ้านร้องเรียนมีถนนชำรุดเสียหายสายแยกทล219บ้านสะกอไซถึงบ้านหัวช้างระยะทางประมาณ7กิโลแต่ลาดยางประมาณ 5.3 กิโลทางหลวงชนบทได้ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่อยู่ในความรับผิดชอบของทช.ครับเป็นความรับผิดชอบของอบต.นิคม ทางหลวงชนบทบุรีรัมย์จึงขอแนะนำให้อบต.นิคมนะครับของบประมาณ ไปยัง1ครับ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น 2 ไปยังที่จังหวัดบุรีรัมย์ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พิจารณาเข้าแผนพัฒนาจังหวัด ของงบประมาณปี 60 หรือปีต่อไปนะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับซึ่ง ทางหลวงชนบทเป็นพี่เลี้ยงเรื่องในการสำรวจออกแบบประมาณราคา ให้อบต.นิคมได้ครับ